มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวๆดูด่วนเลยค่ะ พิธาเผยแล้วสถานะหัวใจ งานนี้มีเฮ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลตอบคำถามถึงสถานะหัวใจแบบเต็มๆครั้งแรกนะคะ หลังมีกระแสข่าวเรื่องที่โดนจับจ้องมาตลอดค่ะ โดยพิธายืนยันว่าสถานะตอนนี้ยังโสด ไม่มีใครเป็นพิเศษ โสดสนิท ตอนนี้ทำแต่งานแล้วก็ดูแลน้องพี่พิมพ์ลูกสาวเป็นหลัก ไม่ได้มีพูดคุยกับใครเป็นพิเศษ ตอนนี้ตัวเองยังว่าง ยังไม่ปิดหัวใจ แต่ยังไม่มีโอกาส และเชื่อว่าความรักนั้นสวยงามเสมอค่ะ เอาเอาเอาสาวๆชาวด้อมส้ม งานนี้ยื่นบัตรคิวดูแลหัวใจด่วนๆเลยค่ะ สาวๆดูด่วนนะคะ พิธาเผยแล้วค่ะสถานะหัวใจงานนี้มีเฮ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ